เลย
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย จุดประสงค์เราคืออะไรนะครับเหมือนที่พี่ยกตัวอย่างไปในการสวดมนต์นั่งสมาธินะครับเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อจะเป็นผู้วิเศษ
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่เพื่อจะเป็นอะไรที่จะทำให้คนมาสู่ฮกมาเคารพมาอะไรไม่ใช่
อย่างรู้
พี่ สวดมนต์เพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้าง แผ่เมตตาให้กับใครให้กับบรรพบุรุษให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพ สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเราแผ่ให้เขา นะครับสิ่งนี้แหละที่เราทำไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลยนี่แหละคือธรรมะพื้นๆแต่ลึก นะครับทุกคนมันลึกมาก อยากให้ทุกคนนะฮะฟังตรงนี้แล้วก็ลองไปดูลองไปทำดูแล้วลองไปคิดดูนะครับว่าสิ่งที่พี่พูดจริงไหม ถ้าจริงกลับมาปฏิบัติกลับมาทำ สัมมาอาชีพเราต้องทำอยู่แล้วครับอย่าทิ้งมันเพราะว่าเรากินเราต้องกินอยู่เราต้องใช้เราต้องจ่ายเรามีครอบครัว เราอย่าเอาอะไรที่มันมา บั่นทอนแบ่งเวลาครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องวิเคราะห์ด้วยเพราะว่ามันจะกระทบกระเทือนหมดเลยนะฮะถ้าไม่จริงจริงไม่จริงลองคิดดูว่าจริงหรือเปล่าที่พี่พูดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ตรงความพอดีนะอย่าตึงอย่าหย่อนสรุปแล้วธรรมะที่ท่านสอนมาพระพุทธเจ้าท่านสอนมาเนี่ยคือลึกซึ้งมาก ดูแบบง่ายๆแต่ว่าลึกซึ้งนะครับ เข้าใจง่ายคุณไม่ต้องไปตึงไปหย่อนคุณพอดีเหมือนกับอะไรรู้ป่ะเหมือนกับหลวงพ่อชาท่านบอก ให้คุณมีทาสผู้หญิง100 คนผู้ชาย100 คน วัวควายอย่างละ100คุณเอาไหมโอ้โหบางคนนี่ปลื้มเอาดูแล้วดูดี แต่จริงๆแล้วคุณเอ้ยหนักหนักจริงๆคน100
ภาระ
คนผู้หญิงละ100ผู้ชาย100ควาย100วัว100นี่คือภาระของคุณ แล้วคนอย่างละร้อยละร้อยเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะกันเหรอ เป็นไปไม่ได้นะครับคุณต้องบริหารคุณต้องมีเรื่องใส่หัว พระอาจารย์ชาท่านบอกว่าโอ้อย่างเราอะเอาแค่วัว5 ตัวควาย5 ตัวก็พอแล้ว ปั้นเชือกก็หมดวันละ นี่ท่านสอนง่ายๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีอิติปิโสเนี่ย
นี่ไม่ขาดเลยไม่เคยขาด
คือ อย่างน้อยๆนะครับเหมือนหลวงพ่อจรัญท่านบอก
บ่วงทั้งนั้น
เหมือนหลวงพ่อจรัญท่านบอกว่า เอาแค่เท่าอายุแล้วก็บวกอีกหนึ่งจบเท่านั้นเองนะครับสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็สวด
แต่ใครทำได้108จบคือดีมาก
ใช่แล้วก็สวดพุทธคุณเนี่ย เท่าอายุบวกหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยชินบัญชรเอาแค่นี้ก่อนเอาบทแค่นี้ก่อน ทำไม่ได้ทำทุกวันทุกวันทุกวันถ้าโอ้ยทำไมชินบัญชรยาวจังเลยเปิด YouTube ครับทุกคน สวดตามเลยผมใช้วิธีนี้แหละนี่คือวิธีที่ผมใช้คือเปิดเปิดเปิดแล้วสมองจำเอง ตอนนี้ไม่ต้องเปิดหนังสือไม่ต้องเปิดอะไรละสวดได้ปกติทำให้พอดูได้เลย สวดได้ตั้งแต่โยโสเนี่ย คือหลวงพระอาจารย์แดงท่านเป็นคนบอกเลยว่าบอสเอาแค่นี้พอนะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาโยโสภควาอรหังสัมมาแล้วก็แปล คำแปลแค่นั้นเองนะครับเป็นบท ที่เราจะต้องทำวัดทุกวัน นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่พี่พรพูดมาทั้งหมดนะครับขอเชื่อรับนะครับมันเป็นอะไรที่ ฟังดูแล้วดูง่ายๆแต่ลึกซึ้งเหมือนคำสอนของพุทธเจ้า ขอให้ทุกคนนะเอาตรงเนี้ยนะครับไปคิดแล้วก็ไปคิดตรองดูนะครับว่าเรา อยู่ตำแหน่งไหนขอเชื่อรับทุกคนต้องได้อยู่ทั้ง3ตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเกิดเป็นมนุษย์ต้องเจอ3สิ่งนี้อยู่แล้วขอเชื่อรับเพราะฉะนั้นแล้วเรานะฮะ เอา3สิ่งเนี้ย ลองไปทำดูแล้วก็นอบน้อมนะครับคำว่านอบน้อมเนี่ยก็คือว่าทำด้วยจิตใจที่ ผ่องใสนอบน้อมนะฮะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะครับใครสวดมนต์ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยใครเพิ่งเริ่มสวดก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วขอให้คุณสวดแล้วก็ทำสมาธิได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วคุณก็จะเรียนรู้ของคุณเองว่าการที่เรามานั่งสวดมนต์เรานั่งทำไม คุณจะได้รู้คำตอบเองถ้าคุณตั้งใจถ้าคุณมัวแต่นั่งหลับตาเฉยๆโดยไม่มีอะไรเลยมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นแล้วคุณอยากรู้คุณศึกษาได้เลยอาจารย์เยอะแยะพระอาจารย์เยอะแยะอยู่ใน YouTube ท่านสอนดีมากๆถ้าใครสวดทุกวันคุณยืนยันได้เลยคุณพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยว่าจริงหรือเปล่าพัฒนาเขาเรียกว่า สิ่งไอชีวิตคุณจะดีขึ้น ผมเชื่อผมเลยแน่นอน เพราะว่าผมแฟนผม นะครับอันนี้ไม่ได้มาเกลี้ยกล่อมหรือว่าอะไรให้คุณมาสวดมนต์นะ
แค่เล่าให้ฟัง
หมายถึงว่าเป็นประสบการณ์ตรงของผมเลย